พี่ทำอะไรไม่เป็นเลยค่ะ ครู พี่เริ่มต้นใหม่เลยค่ะ พี่ทำไม่ได้สักอย่าง โอเค ไม่ต้องกังวลค่ะพี่เจอครูป๊อปแล้ว <laughs> ฉันก็ไม่รู้จะบอกนักเรียนยังไงทำอะไรไม่เป็นเลย เริ่มที่คลิปนี้ โอเคไหมฉันทำมาไว้ให้แล้วคร่าวๆ ขั้นตอน 4 ขั้นตอนเริ่มขายงาน digital product ง่ายๆที่ Etsy เริ่มได้เลย ง่ายๆ ไว้ใจป๊อป โอเคป่ะ อ่ะ ไปดูกันว่าทำยังไง อันนี้อาจจะไม่ใช่ละเอียดแบบพาทำนะคะ ถ้าคุณเอาละเอียดเลื่อนลงไปนะ แล้วก็หาไลฟ์ที่พาทำนะคะ เดี๋ยวป๊อปจะแปะลิงก์ไว้ให้คุณดูไลฟ์ที่พาทำแต่เอาขั้นตอนแบบ 1 2 3 4 ไปก่อน ให้คุณเห็นภาพแล้วไปเริ่มต้นได้เลย โอเค step แรกก่อนมาที่ chatgpt นะจ๊ะ แล้วคุณก็ขอไอเดียค่ะ เนี่ย พิมพ์คำสั่งว่าขอไอเดียแบบนี้ เนี่ย เอามาสักรูปหนึ่ง เอามาสักหนึ่งงาน แล้วคุณก็บอกว่าขอไอเดียแบบนี้ แล้วเขาก็จะเอาไอเดียมาให้ คุณอยากทำแนวไหน แต่อันเนี้ยตัวอย่างคือ Apple Watch Wallpaper มันง่ายค่ะ แล้วมันเหมาะกับมือใหม่มาก ๆ ที่คุณจะ step แรก step เริ่มต้น step ออกจากจุดสตาร์ท step ออกตัวเพื่อสร้างรายได้วันละพัน คุณเริ่มต้นได้เลย อ่ะ ได้ไอเดียมาเสร็จ เอาไอเดียมาทำรูปค่ะ นี่เห็นไหมนี่เนี่ยว่าเอาไอเดียมา แล้วก็ได้หนึ่งรูปมาแล้ว พอได้รูปเสร็จ คุณก็ดาวน์โหลดนะ คุณกดตรงนี้นะ มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ คุณก็กดดาวน์โหลดลงมา พอดาวน์โหลดลงมาเสร็จ คุณก็เอารูปนี้ไปอัปโหลดที่ Canva นี่ อัปโหลดที่ Canva เห็นไหมหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เนี่ยก็คือรูปที่เราทำได้ตะกี้ค่ะ อัปโหลดขึ้นไป อัปโหลดขึ้นไป อันนี้เป็นชิ้นงาน อันนี้เป็นชิ้นงานที่บ๊อบอะทำ mockup มาไว้ให้อยู่แล้ว ถ้าใครที่อยู่ในคอร์ส คุณจะเอาชิ้นงานนี้ไปใช้เลย คุณก็ไม่ต้องไปตั้งเซตค่าอะไรใด ๆ เอง คุณก็เอาอันนี้ค่ะ ไปใช้งานต่อ พอคุณได้ตัวงาน อันนี้คือตัวงานนะ คุณก็ดาวน์โหลดตัวงานมาก่อน จากนั้นคุณก็อัปโหลดตัวงานขึ้นใหม่ๆจ้ะ นี่ อัปโหลดตัวงานขึ้นไปตรงนี้ อันนี้ก็จะมี mockup ให้คุณใช้ด้วย ถ้า เอาครูค่ะ ก็คือหนูอ่ะ ถ้าหนูไม่ได้อยู่ในคอร์ส หนูก็หา mockup ไปหา mockup ที่เป็น mockup Apple Watch แบบนี้ง่ายเหมือนกัน search หน่อย หนูแค่ต้องใช้เวลาในการ search หน่อย แต่ถ้าหนูอยากแบบว่าครั้งเดียวจบเลย เนี่ยมีอุปกรณ์ให้แบบนี้เลย หนูค่อยไปเข้าคอร์ส คอร์สชื่อ Apple Watch Wallpaper เริ่มต้นทำง่ายไม่ต้องวาดรูปเป็น ไม่ต้องเก่งอะไรเลย คุณแค่ทำตามแบบเนี้ย 1 2 3 4 แล้วก็ได้ตัวชิ้นงาน อันนี้คือได้ present แล้ว เนี่ยหน้าตา present นี่ อันนี้คือบ๊อบทำไว้ให้นักเรียนในคอร์สนะคะ เรียบร้อย คุณก็ดาวน์โหลดรูปลงมา จากนั้นคุณก็ไปที่ Etsy นี่ไปที่ Etsy จ้ะ ไป Etsy คุณก็ไปอัปโหลดรูปค่ะ คุณก็ไปส่งงาน คราวนี้ก็ง่ายแล้วเวลาส่งงานก็ใช้ chatgpt ค่ะทำแท็กเนี่ยแท็ก title description ทำให้หมดเลยให้ chatgpt ช่วยคุณทำให้หมด โอเคป่ะ step เริ่มต้นออกตัวง่ายๆ อย่าคิดเยอะทำตามแบบนี้ อ่ะ นี่ทำตามเท่านั้น แล้วคุณก็จะเริ่มแบบเนี่ยอุ้ยยอดของฉัน2เซลล์แรกแล้ว อันนี้คือร้านใหม่นะ เพิ่งเปิดมา1สัปดาห์ คุณน่าจะเห็นถ้าคุณอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ จริงไหมก็ลองไล่ลงไปดูค่ะ ป๊อปเริ่มพาให้ดูตั้งแต่ตอนเริ่มต้นทำตั้งแต่ได้ key แล้วก็ลองทำจริงๆอ่ะฉันอยากจะบอกว่าฉันทำคอร์สนี้เพื่อให้นักเรียน winner ของฉัน <laughs> มันมีนักเรียน winner ที่เขาแบบไม่ค่อยมีเวลา มีเวลาน้อยทำอะไรดี แล้วก็ไหนๆก็มาจนถึงขนาดนี้แล้วฉันก็เลยทำคอร์สนี้ขึ้นมาให้นักเรียน winner ของฉัน แต่ว่าเผื่อมีใครเวลาน้อย วันหนึ่งทำงานประจำกลับบ้านมาก็หมดเวลาแล้ว หรือมีเวลาสักชั่วโมงหนึ่ง product นี้ทำได้เลยค่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าคุณสนใจอยากทำเร็วเริ่มต้นได้เลยทันที อ่ะ แล้วก็ใช้เงินซื้อเวลาก็ไปที่ Line @ครูป๊อปแล้วพิมพ์คำว่า Apple นะคะ แล้วเดี๋ยวข้อมูลรายละเอียดมันจะขึ้นมา แต่ถ้าโอเคครูหนูไปต่อได้หนูมีเวลาดูอยู่ ไลฟ์ข้างล่างค่ะ มีอยู่แล้วว่าป๊อปพาทำละเอียดมาก ไลฟ์สุดท้าย แต่เดี๋ยวป๊อปมาใส่ลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ไปดูซะ ถ้าคุณแบบโอเคทำเองได้ลุยต่อค่ะ แต่ถ้าไม่แน่ใจไม่มั่นใจพี่มือใหม่มากๆ แล้วจะเริ่มต้นยังไง 1 2 3 พาเปิดร้านไหมมีคลิปเปิดร้าน มีโพสต์เปิดร้าน มี Payoneer มีโพสต์เป็น Payoneer ให้ลองสมัครนะคะ ติดตรงไหนทักมาถาม แคปหน้าจอแล้วก็ทักมาส่งการบ้านได้เลย แล้วก็ลองทำงาน 1 2 3 4 ได้เลย ง่ายๆแบบนี้ไว้ใจป๊อปค่ะ product ง่ายๆไว้ใจครูป๊อป มีหน้าที่คือทำตามเท่านั้น แล้วก็ลุยต่อ โอเคไหมถ้าสนใจก็ทักไปนะจ๊ะ ตอนนี้ pre-order 1,890 ก่อนที่ฉันจะปรับราคา แล้วเดี๋ยวเจอกันในคอร์สนะจ๊ะ มือใหม่ไม่ต้องกังวลแล้ว ลุย ไป เจอกัน